สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปรับฟังนิยาย Lion Son of the Forest กัน แอดจะขอชี้แจงก่อนนะครับ เนื่องจากเนื้อหานิยายนั้นยาวมาก มี 13 บท 300 กว่าหน้า หากจะแปลและอ่านตามนั้นต้องใช้เวลาถึง 13 ชั่วโมง ตัดเป็นคลิป คลิปละ 10 นาทีก็คงจะ 70-80 คลิปมั้ง ซึ่งปีหน้ามันก็คงจะไม่จบ ดังนั้นแอดจะขอเล่าแบบสรุป ประโยคไหนควรแปลก็จะแปลตามความเข้าใจ ตรงไหนข้ามได้แอดก็จะข้าม หรือจะสรุปแบบรวบรัดแทน ดังนั้นท่านใดต้องการเสพอรรถรสของนิยาย ความสวยงามของภาษาที่ผู้แต่งได้บรรยายเอาไว้ แอดขอเชิญสั่งซื้อนิยายเล่มนี้ได้ที่ทางร้าน Legendary Wargame ได้เลยนะครับ ทักแชทเพจไปได้เลย ซึ่งลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ และแอดจะขอเท้าความเนื้อเรื่องก่อนที่จะมาถึงนิยายเล่มนี้กันซะก่อนนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เคยได้ฟังเนื้อเรื่องของไลออน primarch แห่ง Dark Angel มาก่อน จะได้ไม่งงกัน เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากจบเหตุการณ์ Siege of Terra องค์จักรพรรดิได้ขึ้นประทับบัลลังก์ทองคำ เนื่องจากบาดเจ็บสาหัสจากการที่พระองค์ทรงดวลเดี่ยว1ต่อ1กับ Horus ดาวโลกหรือ Terra นั้นบอบช้ำเป็นอย่างมาก ทำให้ไลออนที่เดินทางมาช่วยพระองค์ไม่ทันนั้น ได้ตัดสินใจกลับดาวบ้านเกิด เพื่อเติมเสบียงและซ่อมบำรุงกองทัพ แต่พอไปถึงดาวคาลิบานเท่านั้นแหละ ยานของไลออนกลับโดนปืนใหญ่ต่อต้านชั้นบรรยากาศเปิดฉากระดมยิงเข้าใส่ กะเอาตายเลยทีเดียว ด้วยความสับสนงุนงงและโกรธจัด จึงสั่ง Exterminatus ดาวบ้านเกิดตัวเอง และได้ไปสู้กับลูเทอร์ ที่เหล่าเทพเคออสหมายมั่นปั้นมือเขามาแทนที่ Horus ที่ได้ตายไป ซึ่งลูเทอร์นั้นเป็นพ่อเลี้ยงของไลออนเองนะครับ อีกทั้งยังเป็นเสมือนเพื่อนสนิท เป็นมือขวา นายด่านที่รู้ใจ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของไลออนเลย แต่สุดท้ายไลออนก็พลาดท่าโดนลูเทอร์ใช้พลัง psychic ที่ดึงมาจากมิติ Warp ยิงเข้าใส่ จนอาการโคม่าสลบสลายและหายสาบสูญไปโดยเชื่อว่าพวก The Watcher in the Dark เป็นคนช่วยเหลือและพาเขาไปซ่อนรักษาตัว ส่วนลูเทอร์หลังจากที่ทำร้ายไลออนจนบาดเจ็บสาหัส ก็เกิดสำนึกผิดขึ้นมา เหล่า Chaos ทั้ง 4 จึงพากันผิดหวังในตัวลูเทอร์เป็นอย่างแรง จึงบันดาลให้เกิดพายุมิติ Warp ขึ้น ดาวคาลิบานได้แตกเป็นเสี่ยงๆ พวก Dark Angel ที่อยู่บนดาวโดนดูดเข้าไปใน Warp และกระจายไปทั่วจักรวาล พวกนี้คือพวกที่ถูกขนานนามว่า The Fallen นั่นเองครับ และหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ผ่านไปแล้วกว่า 10,000 ปี เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ข้าจะสั่งสอนให้พวกมันหวาดกลัวในความมืดที่พวกมันอาศัย และให้พวกมันหวาดผวาในเงามืดที่มันเชื่อว่าเป็นมิตร เพราะไม่มีสิ่งใดที่ออกล่าใน Stygian Void จะน่ากลัวไปกว่าพญาราชสีห์แห่งคาลิบัน มีร่างของบุรุษผู้หนึ่งกำลังนอนแผ่หลาอยู่บนพื้นหญ้า เขาได้ยินเสียงไหลของแม่น้ำบริเวณนั้น รู้สึกราวกับเป็นนิรันดร์ท่วงทำนองที่ซับซ้อนอย่างน่าอัศจรรย์ ช่างยั่วเย้าผู้ฟังยิ่งนัก ด้วยเสียงของกระแสน้ำที่ไหลผ่านหิน การหลอมรวมของพลังงานและสสารทำให้เกิดซิมโฟนีอันเงียบสงบที่ไม่ธรรมดา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขาสามารถใช้เวลาชั่วนิรันดร์เพื่อนอนอย่างสงบตรงนี้ได้ตลอดไป บุรุษผู้นั้นเขาไม่รู้เลยว่าเขามานอนอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้ว และที่นี่คือที่ไหนกันแน่ เมื่อเขาพยายามขยับนิ้วของเขา นิ้วของเขาคลูดไปตามพื้นดิน เขาได้ทราบทันทีว่าเขากำลังสวมเกราะมืออยู่ แล้วทั้งตัวของเขาหุ้มเกราะอยู่ในชุดสีดำที่มีสีเขียวเข้มจางๆ นี่เป็นความรู้สึกที่ช่างคุ้นเคย ชุดเกราะนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเขา เป็นธรรมชาติราวกับเปลือกของสัตว์จำพวกครัสเตเชียนที่อาจจะแฝงตัวอยู่ตามซอกมุมของแม่น้ำที่อยู่ตรงหน้าของเขา เขาลุกขึ้นนั่งและโน้มตัวไปทางด้านหน้า เพื่อมองลงไปยังผืนน้ำอันสงบนิ่งที่อยู่ริมฝั่ง น้ำในลำธารใสราวกับพื้นผิวของกระจกที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ เรียบเนียนราวกับความฝัน แต่เขากลับจำใบหน้าที่มองกลับมาหาเขาไม่ได้ ใบหน้าที่ปรากฏนั้นมีริ้วรอยแห่งความเหี่ยวย่นทั่วใบหน้า ผมของเขาซีด มีสีบลอนด์อ่อนๆเป็นเส้นๆ ส่วนอย่างหนวดและเคราก็กลายเป็นสีเทาและสีขาว เขาลองยกมือขึ้นทาบกับใบหน้าทั้งที่ยังมีเศษดินติดอยู่ที่ปลายนิ้ว ชายชราที่สะท้อนในผิวน้ำก็ทำเช่นกัน นี่คือใบหน้าของเขาอย่างแน่นอน แต่ภาพที่เห็นนั้นไม่มีความทรงจำใดๆ เขาไม่รู้เลยว่าตัวเขาเป็นใคร และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน เพียงแต่สถานที่นี้มันให้ความรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างมาก เขาตัดสินใจลุกขึ้นยืนและเดินลัดเลาะไปตามฝั่งของลำธาร ซึ่งก็ไม่ลืมเก็บหมวกเกราะที่มีสีเดียวกันกับชุดของเขาที่วางอยู่แถวนั้นขึ้นมาด้วย นำมาคาดไว้ข้างเอวราวกับเป็นการกระทำตามสัญชาตญาณ เขาเดินมาได้สักพักแล้ว แต่ก็คงยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าตัวเขาคือใคร และที่นี่มันที่ไหนกันแน่ เขาได้สังเกตเห็นว่าแสงแดดของที่นี่นั้นไม่มีแหล่งกำเนิดของแสง แถมยังไม่มีลมสักนิด อากาศนั้นยังนิ่งสนิท จนกระทั่งเขาเดินไปพบกับปราสาทโบราณขนาดใหญ่ที่ป้องกันอย่างแน่นหนา ไม่แน่ใจว่าป้องกันคนเข้าไปหรือป้องกันสิ่งข้างในไม่ให้หลุดออกมากันแน่ ตัวปราสาทนั้นสร้างมาจากหินสีเทาน้ำเงิน ที่ถูกตัดแต่งมาอย่างดีและส่องประกายแวววาว มีต้นไม้สูงตระหง่านล้อมรอบปราสาทแห่งนี้ และไม่ไกลนัก เขาก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเรือไม้ขนาดเล็ก ลักษณะของชายชราคนนั้นคือแขนขาข้างหนึ่งได้หายไป หน้าตาที่ซูบซีด แก้มตอบและดูไร้ชีวิต บนศีรษะของชายชรานั้นได้มีเครื่องสวมใส่ขนาดเล็ก แต่มันก็ยังใหญ่กว่ารัดเกล้าซึ่งน่าจะเป็นมงกุฎ ทำให้แน่ใจได้ว่าชายชราคนนี้คือกษัตริย์แน่นอน ในมือที่ดูอ่อนแอของเขาถือคันเบ็ดเก่าๆเอาไว้ สายเบ็ดนั้นได้ทอดยาวลงไปในแม่น้ำ พอเขาได้เห็นดังนั้นจึงคิดจะเข้าไปถามกษัตริย์ชรานั้นว่าที่นี่มันคือที่ไหน สวัสดีท่านผู้อาวุโส เสียงของเขาหนักแน่น เข้มและนุ่มลึก หยาบกระด้างนิดหน่อยตามอายุ กษัตริย์ชราผู้นั้นพอได้ยินดังนั้นก็กระพริบตาและมองมายังเขา เขาได้ถามต่อว่า ท่านพอจะทราบหรือไม่ที่นี่มันคือที่ใดกันแน่ กษัตริย์ชราได้กระพริบตาอีกครั้ง และได้มองมายังผืนน้ำไม่ได้สนใจผู้ถามเลย ราวกับว่าไม่มีคนอยู่ตรงนั้นมาก่อน เขาที่โดนเมินจึงเริ่มฉุนนิดๆและพยายามที่จะก้าวลงไปในน้ำเพื่อเข้าไปถามใกล้ๆ โดยที่ไม่รู้ตัวว่าชุดของเขานั้นกันน้ำได้ และหากสวมหมวกเกราะก็สามารถหายใจใต้น้ำได้ด้วย เขาพยายามเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ได้พบว่ามีเงาลึกลับปรากฏตัวอยู่ในผืนน้ำใกล้กับเรือไม้ของกษัตริย์ชราพวกมันไม่ได้พยายามจะพลิกเรือหรือกัดสายเบ็ดเพียงแค่ล้อมรอบเรือลำนั้นไว้แต่เขาก็สังเกตได้ว่ากษัตริย์ชราคนนั้นกำลังบาดเจ็บ แม้จะมองไม่เห็นบาดแผลแต่เขาก็ได้กลิ่นเลือดเลือดของกษัตริย์ชราค่อยๆไหลหยดลงไปในแม่น้ำทีละหยด ทันใดนั้นเองพวกเงาต่างๆก็เริ่มสังเกตถึงตัวตนของเขาและเริ่มมีบางส่วนแยกตัวออกมาและมุ่งหน้ามาทางเขา ขณะที่เขาตั้งท่าเพื่อที่จะรับมือเขาก็ได้ยินเสียงบนฝั่งว่า รีบขึ้นฝั่งมา เขาหันกลับไปก็พบร่างในผ้าคลุมตัวเล็กที่สูงพอกับเด็ก รีบกลับขึ้นฝั่งมาเดี๋ยวนี้เลยและเขาก็รู้ได้ทันทีว่าสิ่งนั้นที่กำลังเรียกร้องเขา คือตัวตนที่เรียกว่า The Watcher นั่นเองการสื่อสารระหว่างเขากับเจ้า Watcher in the Dark นั้นแทบไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นการสื่อสารด้วยเสียงมันเป็นเพียงข้อความในหัวซะมากกว่าเขาไม่ใช่คนที่จะหันหลังให้กับความท้าทายแต่ก็จะเพิกเฉยกับ Watcher in the Dark ไม่ได้ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลุยน้ำกลับขึ้นฝั่งแต่พวกเงาที่พุ่งเข้ามาใส่เขาในตอนแรกนั้นได้ลังเลอยู่ชั่วครู่หนึ่งจากนั้นจึงวนเวียนกลับไปหากษัตริย์ชราในเรือต่อ พวกมันจะทำลายท่าน Watcher in the Dark พูดเขาจึงถามกลับว่าที่นี่มันคือที่ไหนกัน บ้านไง เขาได้เฝ้ารอดูท่าทีของกษัตริย์ชราในเรือต่ออีกสักพักหนึ่งกษัตริย์ชรายังคงนั่งสงบถือคันเบ็ดและยังคงมีเลือดไหลออกจากบาดแผลทีละหยดเขาจึงได้หันกลับมาถาม Watcher in the Dark ว่าทำไมเขาถึงได้เมินค่ากันล่ะ ท่านไม่ได้ถามคำถามที่ถูกต้อง เขาพยายามสังเกตสิ่งรอบตัวก็พบว่าไม่มีอุปกรณ์ในการสร้างเรือเลยแล้วเรือลำนั้นมาจากไหนกันหากเป็นพี่น้องของเขาคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรกับอีกแค่สร้างเรือ ว่าแต่พี่น้องของเขาคือใครกัน รูปร่างหน้าตาที่พยายามจะนึกออกก็เต็มไปด้วยม่านหมอกราวกับควันในพายุเขาจึงออกเดินทางต่อและทิ้ง Watcher in the Dark ไว้เบื้องหลัง ระหว่างที่เขาเดินเขาก็พยายามแหวกกิ่งไม้มากกว่าที่จะหักมันเพราะน้ำยางที่เป็นกรดรุนแรงจะทำให้ชุดเกราะของเขาเสียหายได้ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ได้ยังไงขณะที่เดินไปเขาก็พบ Watcher in the Dark คนเดิมที่ค่อยๆเดินออกมาจากเงาของต้นไม้แต่ไม่พูดอะไรเหมือนพยายามจะบอกทางมากกว่าในที่สุดเขาก็ทะลุพุ่มไม้ออกมาและเจอกับอาคารรูปโดมที่มีเสาเรียงรายสลักอย่างสวยงามมีต้นไม้และพุ่มไม้อยู่ริมทางเหมือนกับเป็นป้ายบอกทางให้เข้าไปด้านใน อย่าเพิ่งเข้าไปในนั้นนะ Watcher in the Dark เตือนเขาท่านยังไม่แข็งแกร่งพอ พอได้ยินแบบนั้นเขาก็หรี่ตาลงก้มลงไปมองเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวน้อยนี่ที่สูงไม่ถึงเข่าเขาด้วยซ้ำจากนั้นเขาก็หายใจเข้าลึกๆและคงคิดว่าตัวเองต้องมีลูกแล้วแน่ๆเพราะอายุปูนนี้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นร่างกายเขาก็ไม่รู้สึกอ่อนแอเลยสักนิดเดียว นั่นไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่ท่านต้องการหรอก เขาหรี่ตาลงอีกครั้งและพูดว่า เจ้าคอยเตือนข้าเรื่องต่างๆแต่กลับไม่ได้ทำให้ข้าเข้าใจสถานการณ์ตัวเองได้เลยเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรกันแน่เขาบ่น ทำตัวเป็นธรรมชาติสิ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกอีกครั้งเพราะเริ่มหงุดหงิดเขาพบว่าตัวเองมีนิสัยไม่ดีที่เกลียดการถูกปฏิเสธและการเมินเฉยแต่อย่างไรก็ตามพอเขาสูดลมหายใจเข้าไปเขาก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆมันเป็นกลิ่นสาบสางไม่ใช่แค่กลิ่นเน่าแต่มันแย่กว่านั้นอีกมันผิดปกติการปนเปื้อนและการบิดเบี้ยวซึ่งไม่ควรจะมีในที่แบบนี้เขารู้ตัวว่าควรจะทำอะไรเขาต้องพยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติตามสัญชาตญาณของเขา เขาจึงก้าวออกไปและรีบวิ่งออกไปด้านหน้าการวิ่งของเขาหนักแน่นและแน่นอนตำแหน่งการวางเท้านั้นสมบูรณ์แบบเขาเริ่มคุ้นชินกับป่านี้ป่านี้เริ่มจะเหมือนสวนหลังบ้านของเขาเขากำลังจะไปล่าสัตว์ร้ายเหมือนกับเมื่อสมัยก่อนนี้ สมัยก่อนของสิ่งใดกันระหว่างที่เขาสับสน เขาก็วิ่งมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มีหมอกปกคลุมและพอเมื่อผ่านหมอกเหล่านั้นออกมาเขาก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความร้อนชื้น อากาศมีการเคลื่อนที่และแสงแดดที่ปกคลุมร่างกายเขาก็มีแหล่งกำเนิดแสงแล้วพร้อมกับเสียงร้องของเหล่าแมลงเขาก้มลงไปหยิบใบไม้ที่ร่วงอยู่บนพื้นดินมาเต็มกำมือความคุ้นชินของเขาเริ่มหายไปสถานที่ที่เขาเรียกว่าบ้านไม่ใช่ที่นี่ แล้วที่นี่มันคือที่ไหนกันอีกล่ะ ระหว่างนั้นกลิ่นฉุนเหม็นเปรี้ยวของเครื่องในและกลิ่นเนื้อเน่าก็มาเตะจมูกเขามันเป็นกลิ่นของสัตว์ร้ายที่ตัวโตกับเหยื่อของมันเขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมกับหยิบหมวกเกราะขึ้นมาสวม ทันใดนั้นหน้าจอของหมวกก็เริ่มมีรายละเอียดปรากฏขึ้นมาทั้งปริมาณพลังงานสำรองของชุดเกราะอุณหภูมิภายนอกระดับความชื้นในอากาศและองค์ประกอบของอากาศแม้แต่ความยาวของกลางวันของโลกที่เขาอยู่ประมาณ 18.45 ชั่วโมงโดยหมวกคำนวณจากการเคลื่อนที่ของดาวบนท้องฟ้าส่วนฟังก์ชันการมองเห็นก็มีให้เลือกแบบปกติแบบอินฟราเรดหรือจับภาพความร้อนก็ตามแต่เขาเลือกปิดพวกมันลงทั้งหมดและตั้งค่าให้อากาศภายนอกไหลเวียนเข้ามาเพื่อที่จะกลับเข้าสู่การล่าสัตว์ร้ายต่อ ถึงแม้ว่าชุดเกราะของเขาจะหนาและมีน้ำหนักมากแต่มันก็ไม่มีปัญหาในการเคลื่อนที่เลยแถมชุดสูทของเขาก็ทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมชาติราวกับเป็นผิวหนังที่สองของเขาอีกด้วยชุดเกราะของเขากำลังทำหน้าที่แยกแยะชนิดความเข้มข้นโมเลกุลในอากาศและร่องรอยของฟีโรโมนทำให้เขาเดินหน้าได้อย่างถูกทิศทางเขารู้ได้ว่ามีสัตว์ร้ายมากกว่าหนึ่งตัว ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของมนุษย์เขาจึงเร่งความเร็วโดดข้ามท่อนสูงที่ขวางอยู่ด้วยความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่เหนือมนุษย์เขาได้กระโจนเข้าไปอยู่ระหว่างสัตว์ร้ายและพวกมนุษย์สัตว์ร้ายมีลักษณะตัวใหญ่มหึมาลำตัวของมันห่อหุ้มด้วยเกล็ดสีเขียวเลื่อมพลายเขาไม่รีรอช้ารีบแทงเข่าใส่สีข้างของสัตว์ร้ายตัวแรกทำให้กระดูกซี่โครงที่มีขนาดใหญ่เท่ากับแขนของมนุษย์นั้นแตกละเอียดในทันทีทำให้มันเซล้มลงไปทางด้านข้างของมันแต่ก็ยังมีเจ้าสัตว์ร้ายชนิดเดียวกันอีก2ตัว พยายามที่จะพุ่งเข้าไปหากลุ่มของเหล่ามนุษย์ ประกอบไปด้วยผู้ใหญ่2คนและเด็ก1คนทุกคนล้วนเป็นชาวบ้านที่แต่งตัวซอมซ่อด้วยเสื้อผ้าขาดๆหน้าตาก็ขาดการดูแลที่เหมาะสม เมื่อเขาเห็นดังนั้นจึงทะยานเอามือประกบกันราวกับเป็นกำปั้นยักษ์ทุบลงไปที่กะโหลกศีรษะของเจ้าสัตว์ร้ายตัวที่2จนหัวมันยุบเข้าไปในพื้นดินขาหลังชี้ขึ้นฟ้า จากนั้นเขาก็กลิ้งตัวขึ้นมายืนขึ้นเพื่อเตรียมปะทะกับตัวที่3 สองตัวแรกอาจจะโดนจัดการเพราะการโจมตีกระทันหันของเขาแต่ตัวนี้ไม่ใช่มันตั้งหลักได้และแยกเขี้ยวอันแหลมคมแต่ไม่มีเสียงขู่คำรามใดๆมันได้อ้าปากของมันให้กว้างขึ้นและในชั่วพริบตานั่นเองลิ้นที่มีความยาวกว่า9 เมตรก็ได้ตวัดคว้าข้อมือของเขามันดึงเขาเข้าลอยไปหามันทำให้เขาเสียหลัก เขาพยายามจะโจมตีสัตว์ร้ายระหว่างที่ลอยอยู่กลางอากาศแต่เขากลับถูกมันใช้กรงเล็บอันทรงพลังตะปบเขาจนหัวทิ่มพื้นเขาโดนมันตรึงไว้อยู่กับที่ในลักษณะคว่ำหน้าทันใดนั้นหมวกเกราะของเขาก็รีบปิดช่องอากาศโดยทันทีเพื่อกันไม่ให้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเข้าไป ความกังวลของเขาเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อสัตว์ร้ายดึงมือของเขาเข้าไปในปากด้วยลิ้นที่พันแขนเขา และกัดมันอย่างแรงบริเวณข้อศอกของเขาความแรงระดับนี้สามารถกัดมนุษย์ปกติให้ขาดเป็น2ท่อนได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าชุดเกราะของเขากลับทนได้แม้ว่าจะมีไอคอนคำเตือนสีแดงเตือนเขาก็ตามสัตว์ร้ายในเมื่อมันรู้ว่ามันกัดไม่เข้ามันจึงพยายามทำการสะบัดและกระชากหวังให้แขนของเขาขาดออกจากลำตัวด้วยแรงอันมหาศาลของมันแทบทำให้กระดูกหัวไหล่ของเขาเกือบจะหลุดออกจากเบ้าแต่เขากัดฟันอดทนใช้เวลาครึ่งวินาทีเพื่อกะจังหวะให้ถูกต้องและทำการกระชากแขนให้หลุดออกจากกรามของสัตว์ร้ายและมันก็ได้ผลแขนเขาเป็นอิสระเสียทีแถมยังดึงลิ้นของเจ้าสัตว์ร้ายขาดติดแขนเขามาด้วย ในที่สุดแขนของเขาก็เป็นอิสระ คมเขี้ยวของสัตว์ร้ายได้ทิ้งร่องรอยไว้บนเกราะแขนแถวบริเวณข้อศอกเขาเล็กน้อยสัตว์ร้ายที่ได้โดนกระชากลิ้นจนขาดกำลังร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากปากของมันด้วยความเจ็บปวดนี้กลับทำให้มันโกรธมากยิ่งขึ้นไปอีกมันได้รวมพลังทั้งตัวที่หนักประมาณ2 ตันพุ่งเข้าใส่เขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาตั้งตัวได้เขาคว้าเข้าที่กรามของมันกล้ามเนื้อของเขาเกร็ง และ servo motor ของชุดเกราะก็เริ่มทำงานเพื่อ support เขา เขาหมุนตัวและเหวี่ยงสัตว์ร้ายลอยขึ้นไปในอากาศและทำให้มันพุ่งเข้าไปปะทะกับพวกของมัน2ตัวก่อนหน้าที่เพิ่งจะพยายามยืนทรงตัวได้พากันล้มลงไปกองที่พื้นอีกครั้งและส่งเสียงร้องครวญคราง เหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดนี้กินเวลาเพียงแค่10 วินาทีเท่านั้นนับจากที่เขากระโดดเข้ามาขวางพวกสัตว์ร้ายกับกลุ่มของมนุษย์ส่วนกลุ่มของมนุษย์นั้นตอนนี้ได้แต่ยืนตะลึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อ้อมแขนของพวกเขาเต็มไปด้วยกิ่งไม้แต่ว่ามันไม่ใช่อาวุธมันคือกิ่งไม้แห้งสลับทำฟืนเท่านั้นเขาเหลือบมองมายังกลุ่มของมนุษย์และคิดว่าช่างอ่อนแอเสียจริงเขาแข็งแกร่งกว่ามากดังนั้นจึงสมควรที่จะต้องช่วยเหลือปกป้องพวกมนุษย์อ่อนแอพวกนี้ สัตว์ร้ายตัวที่เขาโดนแทงเข่าใส่จนกระดูกซี่โครงหักนั้นบัดนี้มันได้ลุกขึ้นยืนได้แล้วดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหิวโหยแต่ความอยากอาหารนั้นหาได้เป็นอันตรายไม่สิ่งที่อันตรายจริงๆของมันก็คือส่วนหางที่กลายพันธุ์ของมันหางของมันนั้นมีลักษณะเหมือนกับหางแมงป่องและที่ปลายหางก็มีเหล็กในสำหรับต่อยและฉีดสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทุกประเภท ถอยไปซะ อย่ามาเกะกะ เขาตะโกน เป็นการสื่อสารแรกระหว่างเขากับกลุ่มของมนุษย์ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะหาเรื่อง แต่มันจำเป็น ที่ไม่ต้องการให้พวกมนุษย์แสนอ่อนแอพวกนี้เข้ามาใกล้เขาในระหว่างการต่อสู้ เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายได้ และเขาไม่ได้สนใจด้วยว่าพวกมนุษย์เหล่านั้นจะรู้สึกยังไง ไว้จัดการพวกสัตว์อสูรพวกนี้เสร็จค่อยไปปรับความเข้าใจก็ได้ พอเขาคิดดังนั้นเขาจึงรีบออกตัววิ่งเข้าใส่สัตว์ร้ายตัวนั้นด้วยความรวดเร็ว มันคำราม และใช้หางพิษของมันที่ตวัดไปมาด้วยความเร็วที่ตามนุษย์ปกติมองไม่เห็น แต่เขาก็สามารถคว้าหางของมันเอาไว้ได้ และทำการฉีกกระชากเอาเหล็กในพิษแสนอันตรายออกมาทำให้หางของสัตว์ร้ายมีเลือดพุ่งกระฉูดเต็มบริเวณใบหน้าของเขาทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเสียงของสัตว์ร้ายศัตรูของเขา แถมมือและนิ้วของเขาที่เป็นแผ่นเกราะโลหะผิวเรียบ ก็ไม่สามารถเช็ดเลือดออกจากบริเวณเลนตาของหมวกเกราะเขาได้ดีนัก เขาจึงพยายามถอดหมวกเกราะของเขาออกและโยนไปทางกลุ่มของพวกมนุษย์ เช็ดมันซะ เขาตะโกนสั่งพวกมนุษย์ที่กำลังดูการต่อสู้อยู่ และเขาก็ไม่มีเวลาจะมาดูด้วยว่า พวกนั้นจะยื้อแย่งทำความสะอาดหมวกของเขาให้ หรือค่อยๆหยิบอย่างกล้าๆกลัวๆแล้วกลับเป็นลูกระเบิด เพราะในตอนนี้สัตว์ร้ายกำลังจะกระโจนเข้าใส่เขาอีกครั้ง เขาเอียงตัวหลบไปด้านข้าง จากนั้นบิดเอว ส่งแรงไปที่ไหล่ และต่อยหมัดอัปเปอร์คัตเข้าเต็มกรามล่างของสัตว์ร้ายเข้าอย่างจัง จนทำให้ตัวของมันได้ลอยขึ้นเท้าไม่ติดพื้น ทั้งๆที่ตัวมันหนักมากกว่า2 ตัน จากนั้นเขาได้ตะครุบหัวของมันและทำการบิดคอของมันอย่างรุนแรง จนกระดูกคอของมันหัก ก่อนที่จะปล่อยให้มันร่วงลงไปอย่างไร้เรี่ยวแรง ส่วนเจ้าตัวที่นั้นขาดกำลังคำรามขู่ใส่เขาอีกครั้ง และนั่นคือการทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งสุดท้ายในชีวิตของมัน เขารีบเอาเหล็กในที่กระชากออกมาขว้างเข้าไปในปากของมัน สารพิษได้ถูกฉีดเข้าร่างของสัตว์ร้ายในทันที ในเวลาไม่นานนักตัวของมันเริ่มแข็งทื่อและล้มลง ยังเหลืออีกหนึ่งตัว มันพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วสูงสุด เร็วกว่าที่เขาจะรับมือได้ทัน สัตว์ร้ายได้ก้มลงต่ำและขวิดบริเวณอกของเขาจนกระเด็นขึ้นไปบนฟ้า ตัวเขาลอยละลิ้วและตกลงมายังต้นไม้ กิ่งไม้หักและนาวก่อนที่ตัวเขาจะร่วงลงปะทะกับพื้นดิน ถึงแม้เขาจะชุดเกราะของเขาช่วยเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะทนแรงกระแทกระดับนี้ได้อีกไม่กี่ครั้งเท่านั้น เขาพยุงร่างกายขึ้นมา หายใจติดขัดเล็กน้อย สั่นเทิ้มและหัวใจเต้นแรง นี่เป็นความรู้สึกว่าตัวเขาคุ้นเคยเช่นกัน ความรู้สึกที่ว่าต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด เจ้าสัตว์ร้ายที่พุ่งใส่เขาอีกครั้งด้วยความโกรธ แต่ครั้งนี้เขาสามารถกะจังหวะความเร็วของมันได้แล้ว เขาหลีกเลี่ยงการปะทะโดยกระโดดหลบขึ้นไปบนอากาศ แล้วยืดแขนออกไปจับที่เขาของมันแทน ทำให้เขาขึ้นขี่มัน จากนั้นเขาก็ใช้มือที่จับอยู่หักเขาแหลมคมของมันออกจากหัวของมัน และใช้เขาอันนั้นกระซวกเข้าไปบริเวณคอหอยของสัตว์ร้ายหลายครั้ง จนเขาถูกสะบัดกลิ้งลงมาที่พื้น เลือดสดๆไหลทะลักออกจากคอของสัตว์ร้าย แต่มันก็ยังไม่ละความพยายามที่จะสังหารเขาให้ได้ มันพุ่งหาเขาอย่างสเปะสปะอีกครั้ง ครั้งนี้เขาได้ตัดสินใจจบชีวิตของมัน โดยการใช้เขาของมันที่หักมา แทงด้วยแรงทั้งหมดที่เขามี จนมันทะลวงกะโหลกเข้าไปขยี้สมองของมันโดยตรง ในที่สุดการต่อสู้ก็จบลง สัตว์ร้ายตายสนิท เขาเริ่มสำรวจตัวเองว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ แต่ก็พบว่าบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และไม่นานอาการบาดเจ็บเหล่านั้นก็ได้หายไป เขาหันหลังให้ศพของสัตว์ประหลาดอสูรที่เขาเพิ่งฆ่าไป และเดินมายังกลุ่มของมนุษย์ที่เขาเพิ่งได้ช่วยเอาไว้ หนึ่งในนั้นได้ยื่นหมวกเกราะของเขาที่ถูกเช็ดทำความสะอาดด้วยใบไม้ และเสื้อของตัวเองคืนให้กับเขา และเขาก็เลยถามว่าที่นี่คือที่ไหน เขาแปลกใจกับตัวเองเช่นกันที่พูดภาษาของดาวดวงนี้ได้ แต่ได้ยังไงกัน ข้าไม่รู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน นี่มันดาวอะไรกัน ชาวบ้านเลยรีบตอบกลับว่า คามาครับนายท่าน ชื่อดาวคุ้นๆ แต่เขายังนึกอะไรไม่ออกอยู่ดี เขาจึงเอาหมวกมาคาดกับเข็มขัด แล้วจึงถามคำถามต่อว่า เจ้าชื่ออะไร กระผมชื่อสุติกครับ อีกคนหนึ่งชื่อฮาริน และเด็กคนนั้นชื่อบีบา แล้วท่านเหรอครับ ท่านมีนามว่าอะไร เขาตอบว่า ข้าก็จำไม่ได้เหมือนกัน บางทีอาจจะจำได้ ไม่ก็อาจจะใช้ชื่อใหม่ไปเลย ว่าแต่เจ้ากำลังรวบรวมกิ่งไม้แห้งเพื่อไปทำฟืนสินะ แสดงว่ามีชุมชนอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม ชาวบ้านได้ยินแบบนั้นจึงรีบตอบว่าถูกต้อง และชวนเขาไปยังชุมชนของชาวบ้านด้วย และชาวบ้านยังบอกอีกว่า ผู้พิทักษ์ของพวกเขาก็คงจะยินดีที่ได้พบกับท่านเช่นกัน เขาจึงตอบตกลงที่จะไปยังที่พักของมนุษย์กลุ่มนี้ และแน่นอนเขาไม่ลืมซากสัตว์ร้ายที่เปรียบเสมือนถ้วยรางวัล เขาได้แบกมันพาดไหล่เอามันกลับไปด้วย ระหว่างทางเดินกลับ ฮารินได้อธิบายว่าสมัยก่อนดาวดวงนี้สวยงามมาก จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่ท้องฟ้าได้ถูกฉีกและเปิดออก จากนั้นไอ้พวกสารเลวนั้นก็ลงมายังดาวของเขา ทุกสิ่งได้เปลี่ยนไปหมด ทุกอย่างเริ่มบิดเบี้ยวทั้งสภาพแวดล้อม สัตว์ พืช แม้กระทั่งผิวดาว เขาเริ่มมีความสงสัยขึ้นมาว่า พวกชาวบ้านกลุ่มนี้จะหลอกเขาไปติดกับอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงมีแต่คนอยากทำร้ายเขา ความไม่วางใจคนอื่นได้ฝังลึกไปในจิตใจของเขา เขาเคยถูกทรยศ ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส โดยคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด มันเป็นบาดแผลในใจแม้ว่าเขาจะจำมันไม่ได้ก็ตาม แต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าคงเป็นไปไม่ได้ เขาคงมีนิสัยขี้ระแวงไปเองมากกว่า ชาวบ้านยังกล่าวต่อว่าหากจะหาฟืนใกล้ที่พักก็ทำได้ แต่มันไม่ปลอดภัย เพราะพวกเขาถูกตามล่าโดยพวกสารเลวที่ลงมาจากท้องฟ้า เมื่อมาถึงค่ายเขาพบว่าค่ายนี้ไร้ชีวิตชีวาโดยสิ้นเชิง มีแต่ความหวาดกลัว และการหลบซ่อน ชาวบ้านถูกสั่งให้ห้ามคุย ห้ามหัวเราะเสียงดัง แม้แต่ดนตรี หรือการร้องเพลงก็เป็นสิ่งต้องห้าม พวกเขามีกันอยู่ประมาณ100 คน เมื่อมาถึงลานกว้างของค่าย เขาได้โยนซากสัตว์ร้ายลงพื้นดังสนั่น ดังพอที่จะเรียกสายตาของชาวบ้านแถวนั้น ให้หันมามองดู เขาเริ่มถามคำถาม พวกเจ้าผู้ใดมีมีดคมๆบ้าง นำไม้ข้าหน่อย ข้าต้องการถลกหนังของมัน ชาวบ้านที่ตกตะลึงก็เริ่มกระซิบกระซาบกัน มันเป็นแค่คำคำเดียวเท่านั้น ผู้พิทักษ์ ราวกับถูกอัญเชิญด้วยคาถา ร่างใหม่ก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืด มันสูงตั้งงานเหนือมนุษย์ แต่ก็ยังเตี้ยกว่าเขาเล็กน้อย และมันได้สวมเกราะ power armor สีดำลึกลับ ค่อนข้างเก่า ขอบของแผ่นเกราะเป็นสีเงิน ที่อกและหัวไหล่มีรูปดาบที่มีปีกสองข้าง พอเขาเห็นดังนั้นก็กระพริบตา จิตใจของเขาลั่นดังเพลง และเหมือนจะแตกร้าว ภาพต่างๆเริ่มเข้ามาในหัวของเขาจนเขาสับสน ภาพของดาวเคราะห์ที่กำลังระเบิดแยกตัวออกจากกัน ภาพของดาบ ภาพของค้างคาวที่แยกเขี้ยว และภาพอื่นๆอีกมากมาย ในตอนนั้นเอง space marine ลึกลับผู้สวมเกราะสีดำทำเสียงเดาะลิ้นผ่านร่องฟันของเขา จากนั้นก็ชักอาวุธออกมา ปืน bolt pistol 2กระบอก และยิงแสกหน้าเขา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ part แรกของ saga นี้ หรือ 3 บทแรกของนิยาย เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกัน ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณไคสลิกวอลสมิธจากกลุ่ม Warhammer ด้วยนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาด้านการแปลและสรุปให้แอดมินฟัง และแอดจะขอสรุปเรื่องราวอีกรอบนะครับเผื่อที่ยังมีคนที่ยังตามไม่ทัน ไลออนตื่นขึ้นมาอยู่กลางป่า ซึ่งเสมือนอยู่ในมิติหนึ่งที่สภาพเหมือนคาลิบัน ความทรงจำได้หายไปหมด เขาความจำเสื่อม เขาเห็นเงาสะท้อนใบหน้าตัวเองในแม่น้ำเป็นใบหน้าของคนที่แก่แล้ว แต่เขาก็จำไม่ได้ว่านั่นเป็นใบหน้าของตัวเอง ที่นั่นเขาได้พบกับ Watcher in the Dark คอยไกด์ทางให้ไลออนเดินไปเรื่อยๆ ต่อมาไลออนได้พบกับกษัตริย์องค์หนึ่งที่กำลังตกปลาอยู่ในแม่น้ำซึ่งไลออนได้ทำการทักทายแต่ถูกเมินเฉย ซึ่งไลออนจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปหาโดยฝ่าน้ำเข้าไป แต่แล้ว Watcher in the Dark ก็ได้เตือนไลออนว่าให้รีบกลับขึ้นฝั่ง เมื่อไลออนสังเกตดีๆพบว่ากษัตริย์รายนี้มีบาดแผลที่ตัวและถูกเงาดำรุมล้อมอยู่ และเงาดำกำลังพุ่งเข้ามาหาไลออน ซึ่งเขาก็เลยรีบขึ้นฝั่งขึ้นมา ซึ่งมันจะสื่อถึง Emperor ที่กำลังถูกเหล่า Chaos God เล่นงานอยู่ในมิติ Warp นั่นเองครับ ต่อมา Watcher in the Dark แนะนำทางให้ไลออนเดินไปเรื่อยๆ และแนะนำให้ใช้สัญชาตญาณของไลออนในการเดินทาง ซึ่งไลออนก็เดินทางมาเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกถึงสัตว์ร้ายในป่าจากการดมกลิ่น ซึ่งจุดนี้นิยายยังไม่เฉลยว่าคือไลออนนะครับ จะเรียกแทนตัวไลออนว่า The Walker บ้าง หรือ Hunter บ้าง ซึ่งความหมายจะไปคล้ายกับสัตว์ร้ายที่ในนิยายเรียกว่า Predator เพราะนั้นแอดจึงขอเฉลยไปเลยกัน ที่ในป่าตอนแรกเนี่ยคือมิติพิเศษคล้ายๆกับเว็บเวย์ของพวก Eldar เป็นความสามารถที่เรียกว่าย่างก้าวแห่งพงไพรหรือ Forest Walk นั่นเอง ซึ่งไลออนใช้มันโดยไม่รู้ตัว ได้ใช้เดินทางทะลุมิติเดินมาถึงดาวคามาร์ต่อมาไลออนทำการออกล่าปะทะกับสัตว์ร้ายของดาวนี้ต่อหน้าชาวบ้าน3คนที่ออกมาหาฟืน ชาวบ้านซึ่งก็ตกตะลึงทั้งสัตว์ร้ายและไลออนก็ได้แต่ยืนดู งงๆทำอะไรไม่ถูก แถมยังโดนใช้ให้เช็ดคราบเลือดจากหมวกอีก เมื่อไลออนเห็นชาวบ้านจึงพยายามกำจัดสัตว์ร้ายที่เข้ามาต่อสู้ทั้งหมดเพื่อปกป้องชาวบ้านดังกล่าว หลังจากไลออนกำจัดสัตว์ร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยสอบถามชาวบ้านเหล่านี้ว่าที่นี่คือที่ไหน ชาวบ้านจึงบอกว่าที่นี่คือดาวคามาดเดิมทีดาวดวงนี้เคยสวยงามและมีเทคโนโลยีทันสมัย เคยอยู่ภายใต้การปกครองของ Imperium แต่สภาพดาวดวงนี้เละเทะหลังจากท้องฟ้าเปลี่ยนไปหรือ The Great Rift นั่นเองทำให้เหล่าพวกสารเลวมาที่นี่ ซึ่งก็น่าจะเป็นพวก Chaos Space Marine นั่นเองครับที่มาล่าทรัพยากรดาว ส่วนไลออนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง Great Rift ตามที่ชาวบ้านบอกเท่าไหร่ ก็ได้ตามไปยังหมู่บ้านและได้พบกับผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านนี้ ซึ่งเป็นบุตรชายของเขานั่นเอง บุตรที่เขาเจอในรอบ 10,000 ปี และยังเป็นพวก Fallen อีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อดใจอีกนิด EP 2 กำลังแปลครับผม ดังนั้นเพื่อไม่พลาดชม EP 2 อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง Subscribe แชร์ และคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะ และถ้าใครอยากสนับสนุนแอดมินเพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันเข้ามาได้นะครับ จะได้สิทธิพิเศษรับชมคลิปล่วงหน้าก่อนใคร หรือส่ง Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบในบอร์ดเกม Wargame และศิลปะ ต้องที่นี่เลย ร้าน Legendary Wargame ตัวแทนจำหน่าย Warhammer 40k Warhammer The Horus Heresy Warhammer Age of Sigmar Warhammer The Old World สีและอุปกรณ์ทำโมเดล Citadel Scale 75 War of the Ring Bolt Action Tabletop RPG และบอร์ดเกม พร้อมยังมีบริการสอนการเล่นฟรี คลับ Warhammer สุดอลังการ แอร์เย็นฉ่ำ ที่จอดรถไม่จำกัด เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 3 มีทีมงานสอน paint สีโมเดลและเล่น Warhammer บนสนามรบจำลองสุดอลังการ อย่าลืมมาอุดหนุนเขาเยอะๆกันนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ